5, 4, 3, 2, 1.
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และในวันนี้นะคะ เราก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาที่มัสยิดกรือเซะนั่นเองนะคะ มัสยิดกรือเซะนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ และวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวรัชดาภาคภูมิเกียรติยศนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมมัสยิดกรือเซะนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีไกด์นะคะจากพื้นที่นี่เองเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ไกด์ของเราก็ได้นำลูกทัวร์นะคะ มาจากกรุงเทพนั่นเองนะคะ ค่ะขอเชิญไกด์หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าไกด์ของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อไกด์มาเรียซันนีค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะ ไกด์ของเรานะคะ ก็ได้นำลูกทัวร์ค่ะ ไหนลูกทัวร์คะ
เชิญลูกทัวร์ค่ะ เชิญลูกทัวร์ ลูกทัวร์ของเราวันนี้นะคะ มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ มาเพื่อที่จะทำความรู้จักกับมัสยิดกรือเซะมารับรู้ว่ามัสยิดกรือเซะในปัตตานีมีอะไรอะไรมั่งและวันนี้ไกด์ก็แนะนำในการที่ให้ลูกทัวร์ของเรามารู้จักกับมัสยิดกรือเซะซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของปัตตานีค่ะ
ค่ะ
เชิญเข้าไปข้างใน
อ๋อเดี๋ยวนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราลองมาสัมภาษณ์ลูกทัวร์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าการที่ว่าจะมามัสยิดกรือเซะนะคะ กลัวไหมคะ ใครก็ได้ค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์นะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อมิยุไรค่ะ
อ๋อค่ะ อยากถามว่าการที่ว่าคุณมิยุไรนะคะ มาที่จังหวัดปัตตานีรู้สึกเกรงกลัวอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์3จังหวัดบ้างไหมคะ
ก็
อื่นค่ะว่าการที่จะมา
อย่าแย่งกันค่ะอุ้ยอยากตอบกัน
เรียนรู้ ให้ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่นะ ค่ะการที่ว่าคุณจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมัสยิดกรือเซะเนี่ยทำไมคุณถึงอยากรู้คะว่าประวัติความเป็นมาของมัสยิดกรือเซะเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ก็อยากรู้อะค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่ามัสยิดกรือเซะนี่เป็นมัสยิดที่สร้างเมื่อไหร่ก็สร้างไม่เสร็จอะค่ะ ก็อยากรู้มากก็เลย มา
ขอบคุณมากค่ะไกด์ของเรานะคะก็จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับมัสยิดกรือเซะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ประวัติของมัสยิดกรือเซะนะคะเขาก็จะเขียนไว้ด้านหน้านี้เลยนะคะ
นะคะทางด้านนี้ก็เป็น ป้ายบอก เล่าเกี่ยวกับประวัติของมัสยิดกรือเซะนะคะ ซึ่งหลายคนก็บางคนก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่ามัสยิดกรือเซะนี่เป็นมายังไงนะคะมัสยิดกรือเซะนี่เป็นมัสยิดประจำเมืองนะคะตั้งแต่อดีตสร้างในสมัยสุลต่าน มุซัฟฟาซานะคะเป็นเจ้าเมืองปัตตานีในอดีตนะคะ เราไปดู บริเวณภายในกันดีกว่าค่ะ
นะคะเราก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปสู่มัสยิดกรือเซะนั่นเองนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ติดตามไปกับเราได้เลยค่ะ
บริเวณมัสยิดนะคะคือ ถอดรองเท้าก่อนค่ะจะขึ้น มันเป็นกฎนะคะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ข้างในมัสยิดนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อดิฉันมาอยู่ที่แห่งนี้นะคะดิฉันมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกว่าขลัง เชิญนะ
และนะคะผู้ก่อตั้งมัสยิดแห่งนี้ก็คือ ไซซอฟิยุดดีนอัลอิสมาอิมะนะคะแห่งปอนมัสยิดกรือเซะในอดีตนะคะมัสยิดกรือเซะปัจจุบันนะคะได้รับการขึ้นเป็น โบราณสถานนะคะแห่งปัตตานีนะคะแล้วก็ได้รับการบูรณะมาตลอดมานะคะ ได้รับ แล้วค่ะเราเข้ามาดูข้างในกันค่ะ
มาเรียคะอยากทราบว่าภายในมัสยิดกรือเซะแห่งนี้เนี่ยนะคะ เคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างคะ
คือมัสยิดกรือเซะแห่งนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่นะคะก็คือก็เคยมีเหตุการณ์การกราดยิงทำนองนี้ค่ะก็มีบางส่วนเสียหายนะคะแต่ปัจจุบันก็ได้รับการซ่อมแซมแล้วนะคะ
ค่ะก็เข้าไปดูข้างในกันได้เลยนะคะ นี่นะคะลูกทัวร์ของเรานะคะ ก็อยู่กระจัดกระจายกันนะคะเนี่ยดูสิ
และนี่เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามอย่างหนึ่งนะคะในมัสยิดกรือเซะนะคะ บอกแล้วข้างในได้รับการซ่อมแซมแล้ว
Itu ya.
จะตอบเหรอ
ชมคะและนี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆกับมัสยิดกรือเซะนั่นเองนั่นก็คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนั่นเองนะคะสำหรับประวัตินะคะ เราก็มาถามไกด์มาเรียกันเลยนะคะว่าประวัติของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
นะคะศาลสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะมีตำนานเล่ามาว่าลิ้มกอเหนียวนี่ได้นั่งเรือสำเภามาตามหาพี่ชาย แต่พี่ชายชื่อลิ้มโต๊ะเขี้ยม ซึ่งได้แต่งงานกับพระธิซึ่งได้แต่งงานกับธิดาพญาตานีนะคะ พี่ชายไม่ยอมกลับไป ลิ้มกอเหนียวจึงเสียใจมากที่ทำตามสัญญากับที่ให้ไว้กับแม่ไม่ได้ในเรื่องที่จะนำพี่ชายกลับไปบ้านนะคะ จึงเสียใจมากจึงผูกคอตาย ที่ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ลิ้มโต๊ะเขี้ยมซึ่งเป็นพี่ชายเนี่ยซึ่งก็เลยได้ทำการฝังศพลิ้มกอเหนียวไว้ที่นี่นะคะ ต่อมาชาวปัตตานีก็เริ่มใสถึง เริ่มใส ต่อนางลิ้มกอเหนียวมากจึงได้สร้างจึงได้มาแกะสลักนะคะเป็น ได้นำต้นไม้นั่นมาแกะเป็นรูปบูชานะคะ แล้วก็สร้างศาลเจ้าขึ้น ปัจจุบันก็มีคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็คนพื้นที่จำนวนมากมากราบไหว้เคารพบูชาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปดูศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวกันนะคะ เราก็ขอคั่นโฆษณาไว้นิดนึงก่อนนะคะ กลับมาดูช่วงหน้ากันค่ะ จากที่เราพักโฆษณากันแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาถึงศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนั่นเองนะคะนี่นะคะก็คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะทัวร์รู้สึกว่ามาที่นี่ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง
ตื่นเต้นนะมากเลยค่ะขนลุกด้วย
ค่ะและต่อจากนี้ไปนะคะ เราก็พาไปดูเขาเรียกว่าพระราชวัง พาไปดูด้านหลังสุสานนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ใช่ ไม่ได้เป็น
หลังจากที่เราไปดูมัสยิดกรือเซะและก็ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวกันแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาถามความรู้สึกของลูกทัวร์นะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ที่ว่ามาเที่ยว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ว่าได้มาเที่ยว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะมันน่ากลัวอย่างที่คิดไหม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ก็มาเที่ยวก็สนุกดีได้ประวัติมากมายเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในฐานะที่ว่าคุณเรียนคณะครุศาสตร์ใช่ไหมคะค่ะ ในฐานะที่ว่าคุณเรียนคณะครุศาสตร์นะคะ ถามว่าคุณมีแบบว่าจะไปสอนเด็กอย่างไรบ้างคะที่ว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำเด็กๆมาเรียนรู้ประวัติที่นี่ได้ค่ะ ทัศนศึกษาค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะคะว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะ มีสถานที่สวยงามมากมาย มีแหล่งประวัติศาสตร์มากมายนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้มาเที่ยว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวรัชดาภาคภูมิกิติยศ และก็ไกด์มาเรียนแล้วก็ลูกทัวร์ที่มาจากกรุงเทพนะคะ ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึง สู่ใจของใครคนหนึ่ง ซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืน ข่าวคราวนั้นน่าเป็นห่วง เจ้าดอกยาร่วงถูกใครใส่ฟืน บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบบินหาย รถไฟสายตายฝากใจเราไปด้วยเอ้ย คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี นกเขาขันคูอกบินบูดูสันกลาคีรี ป่านนี้จะเป็นเช่นไร ได้หลับบ้างไหมแม่น้ำตานี ข่าวคราวนั้นน่าเป็นห่วง เจ้าดอกยาร่วงถูกใครอุ้มหนี บินลาเอ้ยไม่เคยบินลับบินหาย รถไฟสายตายฝากใจเราไปด้วยเอ้ย